สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Valorant นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปวันนี้นะครับเหมือนหน้าปกที่ขึ้นไว้ให้เลย จะมาสอนวิธีการรับโค้ดไอเทมโค้ดของเกม Valorant เป็นโค้ดรูปนี้นะ นี่เลย Collection นะครับ ก็จะเป็นการ์ด Duality อันหนึ่งนะ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยครับ พวกการ์ดสีรุ้งนะ เป็นนี่เลยพวกนี้นะครับสำหรับคนที่เคยรับไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยรับก็ดูคลิปนี้ทำตามคลิปนี้เลยก็ได้นะครับผม ก็นี่มีกี่อันเนี่ยประมาณ 2 4 6 7 8 อันทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะมาสอนรับนะครับว่าไปใส่โค้ดยังไงกรอกยังไงนะครับ แล้วก็รหัสโค้ดเอามาจากไหน เดี๋ยวจะพาไปทำนะครับ ก็มา โอเคครับ ก็ตัดภาพมาที่หน้าไอเทมโค้ดนะครับผมก็นี่เลยเรามาอยู่ในหน้าของการล็อกอิน เดี๋ยวส่วนการเข้าเว็บนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเนาะก็ไปกดเข้ามาที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมก็จะมาอยู่หน้านี้ ขั้นตอนแรกเรากดล็อกอินก่อนนะครับ นี่นะครับ อันแรกเลยนะ Sign in กด Sign in เข้าไปครับ มันก็จะให้เราใส่รหัสนะ ส่วนอันนี้ผมได้ล็อกอินไปแล้ว มันจะให้เราใส่รหัสนะครับ ก็รหัสของเกมอะไรแล้วเราเนี่ยมาปรับเป็นภาษาไทยจะได้อ่านง่ายๆเนาะ นี่มุมขวาบนเนี่ยครับ อันนี้เขาก็จะให้ป้อนไอเทมโค้ดนะครับผม ส่วนไอเทมโค้ดเอามาจากไหน เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ ก็ตามนี้ โอเค นี่คือไอเทมโค้ดทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ใส่นะครับผม ใส่ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เนาะ ก็ใส่ตามนี้ พอใส่เสร็จปุ๊บไอเทมโค้ดจะเด้งเข้าไปอยู่ในเกมนะ เราก็กรอกตาม อย่างเช่นสมมุติผมกรอกอ่ะ อันนี้กรอกมั่วๆให้ดูนะ นี่สมมุติเรากรอกประมาณนี้ใช่ไหม เราก็กดส่งไปเลยครับ ส่งไปปุ๊บมันก็จะเขียนว่าไอเทมโค้ดได้ถูกส่งเข้าไปใน ID ของท่านแล้วอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม ก็วันนี้มาสอนคลิปสั้นๆประมาณนี้นะสำหรับใครอยากดูนะครับว่าไอเทมโค้ดกรอกยังไง หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมในเกม Valorant ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม